หน่อไม้ฝรั่งมีประโยชน์อะไรบ้าง วันนี้นานาสาระจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับหน่อไม้ฝรั่งอย่างละเอียดกันค่ะ มาชมกันเลย หน่อไม้ฝรั่งหรือแอสพารากัส เป็นผักพืชพื้นเมืองของแถบยุโรปและแอฟริกาค่ะ คุณสมบัติสำคัญอยู่ที่ความหวานกรอบและมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว รสชาติดี มีคุณค่าทางอาหารสูงค่ะ หน่อไม้ฝรั่งมีสามชนิดคือ หน่อไม้ฝรั่งขาว หน่อไม้ฝรั่งเขียว หน่อไม้ฝรั่งม่วงค่ะ แต่หน่อไม้ฝรั่งขาวและหน่อไม้ฝรั่งเขียว เป็นชนิดพันธุ์เดียวกันนะคะ แตกต่างกันที่กระบวนการผลิตเท่านั้นเอง หน่อไม้ฝรั่งขาว เป็นหน่อที่พูนดินกลบโคนต้นสูง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรค่ะ ไม่ให้หน่อถูกแสงแดด นิยมนำไปบรรจุกระป๋อง หน่อไม้ฝรั่งสีเขียว เป็นหน่อที่โผล่พ้นดิน ได้รับแสงแดดเต็มที่ สามารถหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ หน่อไม้ฝรั่งสีม่วง สีม่วงเข้มดังกล่าวมาจากสีของแอนโทไซยานิน ที่อยู่ภายในพืชผักเหล่านั้น ซึ่งแอนโทไซยานินนี้มีคุณสมบัติในการป้องกันสารอันตรายไม่ให้สะสมในเส้นเลือด เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีฤทธิ์ในการขยายเส้นเลือด ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ และช่วยป้องกันเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ ช่วยในการป้องกันฟันผุได้อีกด้วยนะคะ คุณค่าทางอาหารของหน่อไม้ฝรั่ง มาติดตามชมกันต่อค่ะ คุณค่าทางอาหารของหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ในหน่อไม้ฝรั่งเต็มไปด้วยคุณค่าครบเครื่องเรื่องโภชนาการ จนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นผักที่ประโยชน์สุดยอดขั้นเทพเลยค่ะ หน่อไม้ฝรั่งเป็นแหล่งรวมของวิตามินเค วิตามินบี โฟเลต วิตามินซี และวิตามินเอ หน่อไม้ฝรั่งอุดมไปด้วยวิตามินบี ทั้งวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม และวิตามิน บี หก ค่ะ มีปริมาณโฟลาซินสูง เต็มไปด้วยแร่ธาตุเช่น ธาตุสังกะสี ธาตุทองแดง ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม และธาตุเซเลเนียมค่ะ มีเส้นใยสูง มีโปรตีนประมาณ สาม กรัมต่อน้ำหนัก ห้าจุดสาม ออนซ์ค่ะ ไม่มีไขมันหรือคอเลสเตอรอล มีปริมาณเกลือต่ำมากค่ะ แต่ละต้นของหน่อไม้ฝรั่งมีแคลอรี่น้อยกว่า สี่ แคลอรี่ค่ะ มีสารกลูตาไทโอน ไปชมกันต่อเลยค่ะ ประโยชน์ของหน่อไม้ฝรั่งที่มีต่อสุขภาพร่างกายของเรา มาชมกันเลย ประโยชน์ของหน่อไม้ฝรั่ง เป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ หน่อไม้ฝรั่งเป็นหนึ่งในผักไม่กี่ชนิด ที่ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตชนิดที่เรียกว่าอินูลิน ซึ่งเป็นสารประเภทฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ มีลักษณะเฉพาะคือมีรสชาติที่หวานคล้ายน้ำตาล แต่จะไม่ถูกย่อยในทางเดินอาหาร จึงไม่ให้พลังงาน และไม่เพิ่มระดับน้ำตาลอินูลิน จะไปช่วยให้แบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้เพิ่มจำนวนมากขึ้น พร้อมๆกับยับยั้งการเพิ่มจำนวนของแบคทีเรียตัวร้าย ที่ทำให้เกิดโรคท้องร่วงค่ะ หน่อไม้ฝรั่งมีโฟเลตสูง จึงมีฤทธิ์บำรุงเลือด และช่วยยับยั้งฮอร์โมนซิสเตอีน จึงป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ และช่วยให้ทารกในครรภ์มีความแข็งแรงสมบูรณ์ หน่อไม้ฝรั่งจึงเหมาะมากสำหรับแม่ที่ตั้งครรภ์ โดยเฉพาะในช่วงแรกๆของการตั้งครรภ์ ช่วยให้ทารกในครรภ์ของคุณพัฒนาระบบสมองตามปกติ และมีความแข็งแรง และดีสำหรับคนที่เคยมีประวัติเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหรืออัมพาต ในขั้นตอนการล้างและปรุงอาหารจากหน่อไม้ฝรั่ง อาจสูญเสียโฟเลตไป เนื่องจากโฟเลตละลายได้ดีในน้ำ จึงควรเลือกวิธีประกอบอาหารที่ใช้น้ำน้อย เช่น ต้มหรือลวกน้ำน้อยๆ และกินน้ำต้มไปด้วย วิธีนึ่งจะมีโฟเลตเหลือมากกว่าการต้มค่ะ ผักผลไม้ที่ยังสดกรอบจะมีโฟเลตมากกว่าผักเหี่ยวนะคะ จึงควรนำหน่อไม้ฝรั่งมาปรุงอาหารทันทีหลังจากที่เก็บมาแล้ว หรือซื้อมาแล้ว อย่าวางทิ้งไว้นานค่ะ มีประสิทธิภาพในการต้านมะเร็งค่ะ หน่อไม้ฝรั่งเป็นอาหารที่มีกลูตาไทโอนอยู่มาก ซึ่งกลูตาไทโอนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ช่วยให้ตับขจัดสารพิษออกจากร่างกายค่ะ หน่อไม้ฝรั่งมีประโยชน์กับคุณผู้ชายไม่แพ้อาหารชนิดอื่นๆนะคะ เพราะสามารถช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศ ในหน่อไม้ฝรั่งมีวิตามินซีและสารกลูตาไทโอนที่จะทำงานร่วมกัน จึงสามารถช่วยเพิ่มปริมาณและเพิ่มความแข็งแรงให้กับสเปิร์มได้ค่ะ หน่อไม้ฝรั่งอุดมไปด้วยโฟลาซิน ซึ่งเป็นวิตามินที่ช่วยป้องกันภาวะหลอดประสาทของทารกในครรภ์ปิดไม่สนิท ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดความพิการและเสียชีวิตในเด็กค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือผู้ที่เป็นเบาหวาน เหมาะที่จะกินหน่อไม้ฝรั่ง เพราะมีปริมาณของคาร์โบไฮเดรต แคลอรี่ และไขมันต่ำ และยังมีเส้นใยอาหารสูงอีกด้วยค่ะ เส้นใยในหน่อไม้ฝรั่งจะช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อควรระวังในการกินหน่อไม้ฝรั่ง มาติดตามชมกันต่อค่ะ ข้อควรระวังในการกินหน่อไม้ฝรั่ง เพราะมีสารประกอบกำมะถันเรียกว่า กรดแอสพารากูซิก ซึ่งทำให้บางคนกินหน่อไม้ฝรั่งแล้ว ปัสสาวะจะมีกลิ่นฉุน ซึ่งจะเกิดหลังจากกินหน่อไม้ฝรั่งเร็วมากคือ ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ และบางคนอาจไม่รู้สึกเลยก็ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหน่อไม้ฝรั่งไม่มีผลต่อไตในคนปกติ ที่สำคัญหน่อไม้ฝรั่งมีแอมโมเนียมาก ในคนปกติกินได้ไม่เป็นไร แต่คนที่เป็นโรคตับวายหรือไตวาย น่าจะไม่ควรกินหน่อไม้ฝรั่งค่ะ การเลือกซื้อหน่อไม้ฝรั่ง จะเลือกซื้อยังไง มาติดตามชมกันต่อค่ะ การเลือกซื้อหน่อไม้ฝรั่ง เลือกต้นที่มีความแน่น กรอบ สีเขียวสด ส่วนปลายแห้งและไม่บานออก หน่อไม้ฝรั่งมีทั้งต้นอวบใหญ่และลำต้นเล็ก ดังนั้นเวลาเลือกควรเลือกขนาดใดขนาดเดียวไปเลย เวลานำไปปรุงอาหารจะได้สุกพร้อมกันค่ะ ถ้ามีกลิ่นหรือต้นเหี่ยวไม่ควรซื้อ หากส่วนโคนต้นที่เป็นเสี้ยนๆ ยาวเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความยาวทั้งหมดแสดงว่าแก่เกินไปค่ะ หน่อไม้ฝรั่งค่อนข้างบอบบาง ช้ำง่ายและแห้งง่าย ซื้อมาแล้วควรทำกินทันทีจะดีที่สุด อย่าเก็บไว้นานค่ะ ลองบีบทั้งกำเบาๆ ถ้ามีเสียงดังเอี๊ยดแสดงว่ายังสดอยู่ค่ะ คุณอาจคิดว่าต้นผอมๆจะอ่อนกว่า แต่ส่วนใหญ่แล้วต้นที่อวบๆมักจะหวานกรอบกว่าต้นเล็กๆนะคะ เก็บหน่อไม้ฝรั่งให้ได้หลายวัน จะเก็บยังไงมาชมกันต่อค่ะ เก็บหน่อไม้ฝรั่งให้ได้หลายวัน ตัดส่วนโคนออกประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วห่อด้วยกระดาษพรมน้ำให้ชุ่ม ใส่ถุงพลาสติกอีกชั้น จะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณสามวันค่ะ การกินหน่อไม้ฝรั่งอย่างง่ายๆ วันนี้เรามีเคล็ดลับมาบอก มาติดตามชมกันต่อค่ะ เคล็ดลับการกินหน่อไม้ฝรั่งอย่างง่ายๆ วิธีที่ดีที่สุดคือ กินสดๆ โดยตัดเป็นท่อนๆค่ะ หากใครชอบกินสลัด อย่าลืมนำหน่อไม้ฝรั่งมาใส่ลงไปในสลัดได้นะคะ หรือว่าจะจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งวิธีง่ายๆค่ะ คือนำไปนึ่งประมาณ สองถึงสาม นาที แค่พอสุก หน่อไม้ฝรั่งเมื่อนึ่งสุกแล้วจะมีประสิทธิภาพในการต้านมะเร็งได้มากกว่าการกินดิบๆนะคะ หน่อไม้ฝรั่งทำเมนูอาหารอะไรได้บ้าง มาติดตามชมกันต่อเลยค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ฝรั่ง หรืออาหารประเภทไหนๆ ก็ขอให้กินแต่พอดี มากไปน้อยไป ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งสิ้นค่ะ อย่าลืมกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ติดตามเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แบ่งปันข้อมูลกดแชร์ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามผลงาน